สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เจอกันเช้าวันพุธนะครับที่ 17 นะพฤศจิกายนนะครับ เวลา 7:31 น.โดยประมาณนะครับ กับช่องทางของเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME และนักลงทุน ทั้งช่องทางในส่วนของที่เป็นตัว Facebook นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น YouTube นะฮะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะ ในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยเฉพาะในมิติของเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะนำข่าวสารอะไรต่างๆมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับ แต่วันก็จะมีข่าวนะที่ผมสนใจและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับในทิศทางเรื่องของการลงทุนในฝั่งของเงินคริปโตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ประเด็นข่าวในวันนี้ครับก็เป็นประเด็นข่าวนะหลังจากที่เมื่อวานนะวันหวยออกนะหวยออกก็ในตลาดของคริปโตก็หวยก็ออกด้วยนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วหวยเวลาออกนะฮะ คนซื้อรายย่อยเนี่ยก็จะไม่ถูกกันนะครับคนที่รวยก็จะเป็นเจ้ามือนะเจ้ามือหวยเช่นกันนะในตลาดของเงินคริปโตนะเมื่อวานเนี่ยตลาดดิ่งเหวมากนะครับวันนี้ก็ยังดิ่งอยู่นะวันนี้ก็ยังดิ่งอยู่นะไม่ใช่วันนี้ก็เป็น after shock ที่ยังดิ่งอยู่นะครับผมก็เลยนำประเด็นข่าวตรงนี้มานะมาแชร์กับทุกท่านนะครับประเด็นข่าวก็ประมาณว่าเจ้าทุบราคานะเจ้าทุบราคาดิ่งเหวหรือว่าราคามันจะไหลไปที่ 53,000 นะครับนี่เป็นภาพนะที่ผมสรุปจากประเด็นที่เป็นหัวข้อข่าวของวันนี้รวมถึงเอาตัวเลขที่เคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่ามีนักวิเคราะห์เขาบอกว่าราคามันอาจจะไหลไปสักประมาณ 53,000 โดยประมาณนะครับก็มาประกอบด้วยกันนะครับก็พินิจพิจารณากันเนาะ และเป็นประจำทุกเช้าครับก่อนที่ไปดูในเรื่องของประเด็นข่าวเราก็จะไปเช็คราคากันในหน้ากระดานนะครับ สวัสดีคุณป้ากัลยานะครับคุณป้ากัลยาเพ็งสิรินะครับท่านใดสนใจในเรื่องของที่เป็นผ้านะกระเป๋าผ้าถักกระเป๋าผ้าเย็บมืออะไรต่างๆงานหัตถกรรมนะครับที่เชียงใหม่ครับสนับสนุนได้นะครับคุณป้ากัลยาเพ็งสิรินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคานะครับราคาของตัว เงินคริปโตนะในหน้ากระดานของวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในส่วนของหน้ากระดานของ Bitkub นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนักลงทุนนะนักลงทุนที่สนใจในเรื่องของการเทรดในเรื่องของการที่จะเข้ามาในตลาดของเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ จะลงทุนครับให้พินิจพิจารณากระดานนะครับกระดาน ในการที่จะเทรดนะครับที่ทางกลต.รองรับก่อนนะครับเป็นประเด็นแรกนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงในเรื่องของเราอาจจะเข้าไปเจอพวกกลุ่มมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับในประเทศไทยครับก็จะมีกระดานอยู่ 5-6 กระดานนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้บางส่วนนะครับด้านล่างนี้ถ้าสนใจก็เข้าไปดูเงื่อนไขของแต่ละหน้ากระดานได้นะครับส่วนในต่างประเทศนะท่านก็ดูในกระดานที่ มีความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับ ตรงนี้นะส่วนรูปแบบของการลงทุนนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านจะลงทุนเนี่ยก็ต้องดู 3-4 ปัจจัยนะครับปัจจัยที่1ครับท่านสนใจเหรียญไหนนะไปทำความเข้าใจไปทำความรู้จักกับเหรียญเหล่านั้นก่อนครับว่าเหรียญเหล่านั้นครับสร้างมาทำไมนะสร้างบนเทคโนโลยีอะไรนะครับเขามีแผนการอย่างไรกับในตัวของเหรียญเหล่านั้นครับมันจะบอกทิศทางได้ว่าเหรียญนั้นอ่ะมันจะไปในทิศทางไหนนะครับคุ้มค่าต่อการลงทุนไหมนะครับ ในการที่ลงทุนนะประเด็นที่2ครับหลังจากที่เราศึกษาข้อมูลของแต่ละเหรียญแล้วนะครับก็ติดตามข่าวครับของแต่ละเหรียญครับว่ามันมีความเคลื่อนไหวยังไงนะมีการเข้าการออกนะครับมีการไปต่อยอดอะไรยังไงบ้างนะครับก็ต้องติดตามข่าวนะเพราะว่าเราถือว่ามันเป็นการลงทุนนะเราก็ต้องติดตามนะครับไม่ใช่ลงทุนแล้วลงทุนเลยนะครับและสุดท้ายครับในเรื่องของการลงทุนเนาะท่านจะเข้าซื้อจังหวะไหนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่เราโอเคเราดูเหรียญแล้วเราสนใจแล้วติดตามข่าวแล้วเราจะซื้อตอนไหนล่ะจะขายตอนไหนล่ะนะครับก็ต้องมาดูหน้างานนะครับหน้างานก็คือในส่วนของหน้ากระดานเหล่านี้ครับหน้ากระดานของที่เราเห็นแหละนะ หน้ากระดานเหล่านี้เราก็จะเห็นในส่วนของราคานะครับแน่นอนครับจังหวะเข้าเราก็ต้องรู้เนาะนะครับ จะรู้ได้ยังไงนะครับปัจจัยอันนึงก็คือเราคงต้องใช้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเป็นนะครับอ่านกราฟเป็นนะอ่านกราฟ เนี่ยกราฟเพียงวิ่งอยู่นี่แหละเอ๊ะเมื่อไหร่มันลงมาเมื่อไหร่มันจะขึ้นไปนะครับใช้เครื่องมือตัว indicator เป็นนะครับ trend line เนาะนะครับดูในเรื่องของ Fibo ได้พอได้ดูเรื่องของ volume ได้นะครับอ่าน RSI ออกนะครับต่างๆเหล่านี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่เยอะแยะพอสมควรนะครับพยายามศึกษาหาความรู้กับตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นศึกษารายละเอียดนะแล้วจะดูได้ยังไงก็จริงๆก็ติดตามได้ทั้งช่องทาง YouTube ช่องทางต่างๆได้นะครับหรืออาจจะ take course นะลงทุนให้กับตัวเองก่อนสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาจ่ายในตลาดนี้ไม่เช่นนั้นท่านจะเจอเหตุการณ์กับเนี่ยเหมือนประเด็นข่าววันนี้นะครับ เข้ามาตอนราคาที่มันสูงนะฮะแล้ววันดีคืนดีราคามันก็ตกดิ่งเหวอย่างนี้นะครับมันก็อันตรายท่านก็ขาดทุนเนาะนะครับเอาละเรามาดูราคากันในตัวแรกก่อนนะครับราคาของตัว Bitcoin นะครับราคา Bitcoin นะตอนนี้นะฮะราคาลงมา อยู่ที่2 ล้านนะฮะ 3,789 บาทนะครับเมื่อวานลงมาต่ำสุดเนี่ยต่ำกว่า2ล้านแล้วนะเมื่อวานลงมาต่ำสุดเนี่ยลงมาแย่ๆสักประมาณ 1,981,900 กว่าบาทนะครับเมื่อวานเนี่ยต่ำสุดนะจุดต่ำสุดเนี่ยนะฮะก็1 ล้าน 8,000 1,985,000 นะเมื่อวานลงมาต่ำสุดนะครับ ไม่รู้จะต่ำไปกว่านี้ไหมนะครับหรือว่าอันนี้คือจุดต่ำสุดของการที่มันจะดิ่งลงมาแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าท่านติดตามข่าวติดตามข้อมูลอยู่บ้างนะครับในส่วนของ นักวิเคราะห์นะเขาก็ทำนายว่านะครับถ้าเขาดูจากกราฟนะเขาก็อ่านจากกราฟในส่วนของที่เป็นพวกฟิโบนะมันก็จะบอกว่าราคาเนี่ยจะดิ่งลงมาสักประมาณ 53,000 นะตามกราฟนะตามกราฟนะครับผมก็เอาข้อมูลจากนักวิเคราะห์วิจัยอะไรต่างๆมาบอกเล่าให้ฟังนะครับผมไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นักวิจัยอะไรนะครับผมก็นี่แหละเป็นนักลงทุนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น เขาต้องรอดูนะครับต้องรอดูต่อไป มันจะลงมาหรือลึกไปกว่านี้หรือนะอีกฝั่งที่บอกว่าเป็นฝั่งเชียร์นะครับบอกไม่ใช่อ่ะราคาของเดือนนี้เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ 95,000 นะครับก็ฟังหูไว้อยู่นะครับ 95,000 ก็คือ 95,000 ดอลลาร์นะครับก็เกือบเกือบ3ล้านนะเกือบเกือบ3ล้านก็ต้องพินิจพิจารณากันนะครับอันนั้นเหรียญที่1นะครับเหรียญที่2ครับตัวเหรียญ Ethereum นะเหรียญ Ethereum ก็จริงๆมันก็ลดมาตามตัวเหรียญแม่เนาะนะครับดูเทรนกราฟนึงก็คือเมื่อวานก็เกือบทุกเหรียญแหละที่ดิ่งเหวลงมามีบางเหรียญเท่านั้นที่มันสวนกระแสขึ้นมานะครับตัว Ethereum ครับราคาก็อยู่ที่ 140,000 นะ999 บาทกับ 92 สตางค์ยังติดลบอยู่ครับติดลบอยู่ที่ 6.37% นะครับตัว Bitcoin ฮะตัว Bitkub นะ Bitkub Coin นะฮะตอนนี้ก็ติดลบนะครับติดลบอยู่ที่ 2.53% ราคาก็อยู่ที่71 บาทกับ16 18 สตางค์ด้วยกันนะครับตัวเหรียญ XRP ครับ XRP ก็ ติดลบนะฮะติดลบอยู่ที่ 6.21% ฮะราคาล่าสุดก็อยู่ที่ 36 บาทครับกับ 37 สตางค์นะ ตัวเหรียญ Litecoin นะ Litecoin ก็ติดลบนะครับวันนี้ยังแดงทั้งกระดานนะวันนี้ยังแดงทั้งกระดานนะครับถ้าตื่นมาท่านตื่นมาแล้วยังเจอแดงๆนะครับบางคนทำใจไม่ได้ก็ปิดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นซะนะครับไม่ต้องกังวลอะไรกับมันนะครับ หรือถ้าไม่ไหวเฮ้ยกลัวมันจะขาดทุนไปกว่านี้ขั้นร้อนนะ อย่าช้านะครับ มันเพราะอาจจะไหลไปกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับตัวเหรียญ Bitcoin Cash ครับ Bitcoin Cash ก็ติดลบนะครับติดลบอยู่ที่ 8.69% นะครับราคาก็อยู่ที่ 20,000 นะ 20,000 กับ 88 บาทนะครับ ตัวเหรียญ Tether นะครับเหรียญที่เป็นเหรียญตัว Stable Coin นะก็ติดลบนะครับ 0.48% นะครับเหรียญของ Binance นะ Binance ตัว BNB Coin นะครับตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 19,000 นะกับ 651 บาทติดลบนะติดลบอยู่ที่ 7.14% นะครับตัวเหรียญ Stellar นะ Stellar ก็ติดลบเช่นกันนะครับอยู่ที่ลบ 7.3% นะครับเหรียญ Cardano นะ Cardano ก็ติดลบนะติดลบอยู่ที่ 5.88% นะครับราคาตอนนี้อยู่ที่62 บาทนะกับ88 สตางค์นะต่ำสุดเนี่ยก็ ไปอยู่ที่ 60 บาทนะครับกับ 20 สตางค์ด้วยกันนะ ตัว Bitcoin SV ครับก็ติดลบนะติดลบอยู่ที่ 4.71% นะครับ แวนคอยครับแวนคอยติดลบเช่นกันครับราคาตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่29บาทกับ50สตางค์ต่ำสุดเนี่ยก็ไปอยู่ที่28บาทนะครับกับ24สตางค์นะครับเหรียญโอมิสุโกะนะโอมิสุโกะนะตอนนี้ก็ติดลบนะฮะติดลบอยู่ที่ 1.3% นะครับราคาก็อยู่ที่360บาทนะครับ360บาท ในส่วนของโอมิสุโกะเนี่ยราคาค่อนข้าง ลดลงมาเยอะเนาะนะครับนอกจากผลของที่มันตามมาจากในส่วนของที่เป็น ตัวบิตคอยแล้วเนาะที่เป็นตัวแม่แล้วนะครับตัวมันเองมันก็มีการลดย่อราคามาโอ้ลดมาเนี่ยเยอะนะเยอะนะฮะเนี่ยถ้าท่านดูนะครับต่ำสุดเนี่ยก็ประมาณ316 บาทนะครับสูงสุดเนี่ยในรอบเดือนนี้นะครับก็อยู่ที่650 บาท เกือบเท่าตัวนะเกือบเท่าตัวนะครับจะเข้าจะออกตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับดูดีๆเนาะนะครับ ตัวซิลนะครับตัวซิลก็ติดลบนะฮะติดลบอยู่ที่ 7.75% นะครับราคาก็อยู่ที่3บาทกับอีก10สตางค์โดยประมาณนะครับตัว Stellar ตัว Status Network นะครับติดลบเช่นกันครับติดลบอยู่ที่ 4.21% นะครับรักชอบ Civic ครับ Civic ก็ยัง อยู่ในเฮลนะอยู่ในหุบเฮลนะครับติดลบอยู่นะครับติดลบอยู่ที่ 4.38% ราคาก็อยู่ที่15บาทนะกับ30สตางค์นะครับตัว Link Coin ฮะตัว Link นะตัว Chainlink นะตัว Chainlink ก็ติดลบครับ 7.44% นะครับIOST ครับก็ติดลบฮะติดลบอยู่ที่ 6.25% นะครับ 6.25% นะ ถ้าท่านดูเนาะก็แดงอ่ะโดยส่วนใหญ่ก็แดงนะครับเรามาดูที่บวกกันบ้างมาดูที่บวกกันบ้างให้พอชื่นใจนะครับใครที่ถือเหรียญในส่วนของที่เป็นตัว R Block นะครับ R Block ตัวเหรียญ ABT เนี่ยนะตอนนี้ก็บวกอยู่นะครับบวกอยู่ที่ 6.85 บาทนะครับ 6.85 บาทก็บวกขึ้นมา 2.85% นะครับราคาสูงสุดเนี่ยก็ขึ้นไปที่7บาทนะครับกับ70สตางค์นะครับตอนนี้ก็มีเหรียญบวกอยู่เนาะส่วนใครที่อยู่ในเหรียญประเภทที่เป็นNFT นะครับที่เป็นหลักของเกมใน Metaverse นะฮะ ตัว Decentraland นะครับตอนนี้บวกนะยังบวกอยู่นะครับเหรียญประเภทเกมนะครับบวกอยู่ที่ 3.34% ครับราคาก็อยู่ที่111 บาทนะครับกับ24สตางค์นะสำหรับเหรียญตัวมานะนะครับ เหรียญไทยเนาะในไทยก็เหรียญซิกนะครับเหรียญซิกก็ตอนนี้ก็ติดลบฮะติดลบเช่นกันครับติดลบอยู่ที่ 4.75% นะครับ JFIN ฮะ JFIN นะครับหลังจากที่ ร้อนแรงนะร้อนแรงมาในช่วงเดือนนี้นะครับก็ตอนนี้มีย่อตัวบ้างเล็กน้อยนะครับ ติดลบนะติดลบอยู่ 3.7% นะครับขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่37บาทนะ37บาทนะครับเมื่อวานเนี่ยจริงๆเมื่อวานซืนเนี่ยมันก็ขึ้นมานะครับมันขึ้นมาสวนกระแสอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัว JFIN นะซึ่งเป็นเหรียญของทาง JMart นะครับที่ใช้ในเรื่องของ ทำธุรกรรมนะแล้วก็กิจกรรมต่างๆของทาง JMart นะแล้วก็มีการร่วมกับ partner ต่างๆเนาะนะครับลองไปดูนะลองไปดูในส่วนของ JFIN นะครับ ตัว EVX นะครับก็ติดลบนะครับที่กระโดดขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับก็คือตัวเหรียญ Power นะ Power Ledger นะ Power Ledger นะครับบวกขึ้นมาถึง 43.6% เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 21 บาทนะฮะกับ54 สตางค์นะครับสูงสุดเนี่ยสูงสุดวิ่งขึ้นไปถึง24 บาทกับ50 สตางค์ด้วยกันนะครับใครที่เป็นเจ้าของเหรียญนี้ถือไว้นะครับช่วง 2 วันนี้นะครับราคาเนี่ยขึ้นมา 2 เท่าเลยเนาะนะครับจากเนี่ยประมาณนี้แหละ12 บาท12 บาทนะเมื่อวานเนี่ยพุ่งขึ้นมาวันเดียวนะครับจากประมาณ12 บาท 36 สตางค์ขึ้นมาแตะถึงประมาณนี้แหละนะเห็นไหมนะครับ1เท่าตัวเลยนะ1เท่าตัวขึ้นมา 100% 200% เลยทีเดียวนะครับใครถือเหรียญนี้ไว้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็รับทรัพย์กันไปในขณะที่หลายๆคนก็อาจจะต้องนั่งซับน้ำตาของตัวเองนะครับตัว Dogecoin ครับตอนนี้ลงมานะลงมา 7.43% ราคาก็อยู่ที่ 7 บาทนะครับกับ 89 สตางค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็อัปเดตเหรียญนะเหรียญอื่นๆก็ดูกันลงไปนะครับก็โดยส่วนใหญ่ติดลบนะครับส่วนใหญ่ก็ติดลบเนาะนะติดลบนะครับที่ขึ้นมาบวกอีกตัวหนึ่งนะก็เป็นเหรียญประเภทเดียวกันนะเป็นเหรียญของเกมนะครับเกมพวก Metaverse เกมในเรื่องของการเช่าพื้นที่เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของบล็อก ในเกมแล้วกันนะครับก็ของ The Sandbox นะครับตอนนี้ก็บวกอยู่นะครับอยู่ที่107 บาทนะครับ กระโดดขึ้นมานะ 17.6% นะครับจากเมื่อวานที่ลงไปเนี่ยต่ำกว่า 80 บาทนะครับก็อยู่ที่ 77 บาทนะครับเช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเนาะบวกขึ้นมาถึงประมาณ 30 บาทเลยทีเดียวนะจาก 77 เนาะนะครับกลมๆขึ้นมา 107 ก็ประมาณ 30 บาทบวกขึ้นมาตรงนี้นะครับก็น่าจะทำกำไรกันไปนะครับส่วนมันจะไปต่อหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องไปพิจารณาดูทั้งตามข่าวดูตามเทรนด์ต่างๆนะครับ ก็คงประมาณนี้ครับตอนนี้ตอน Bitcoin ลงมาอยู่ที่ 2 ล้านแล้วนะครับมันจะลงหรือจะขึ้นก็ต้องไปพิจารณากันเพิ่มเติมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการลงทุนนะ ดูให้ดีดูให้ดีนะครับดูให้ดีในการที่จะมาลงทุนนะครับศึกษาข้อมูลต่างๆให้รอบด้านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณนิวัฒน์นะครับมารับฟังข้อมูลก่อนลงทุนครับขอบคุณครับก็ลงทุนไปด้วยกันนะศึกษาไปด้วยกันนะครับผมก็เป็นมือใหม่นะในการที่เรียนรู้มีอะไรก็ผมก็มาแชร์กับทุกท่านนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปติดตามประเด็นข่าวกันนะครับไปติดตามประเด็นข่าวนะก็ผมทำภาพให้มันดู <laughs> น่าสนใจเพิ่มขึ้นเนาะเจ้าทุบราคาดิ่งเหวครับหรือราคาจะไหลไปที่ 53,000 ดอลลาร์นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากแหล่งข่าวนะครับข้อมูลแหล่งข่าวเนี่ยผมก็นำข้อมูลมาจากในส่วนของตัวสยามบล็อกเชนนะครับสยามบล็อกเชนลิงก์ข้อมูลของข่าวท่านไปดูต่อได้นะครับผมทิ้งไว้ให้ท่านแล้วเนาะนะครับ หัวข้อข่าวเขาพาดไว้ว่าอย่างนี้ครับ ผู้ถือครอง Bitcoin เนี่ยรายใหญ่ซึ่งเป็นอันดับ3ของโลก ถ้าถือครอง Bitcoin รายใหญ่อันดับ3ของโลกผมก็คงต้องเรียกว่าเจ้านะครับ กว้านซื้อเหรียญนะเพิ่มขึ้นอีกนะ 132 ล้านบาทเจ้ากว้านซื้อแล้วกว้านซื้อตอนไหนยังไงนะครับมาดูกันนะ รายละเอียดเป็นนี้ครับเมื่อราคาของ Bitcoin ครับลดลงอย่างรวดเร็วถึงระดับนะ 58,000 นะครับแล้วก็574 ดอลลาร์นะครับของเมื่อวานแหละของเมื่อวานนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าเจ้ามืออย่างเจ้ามือ BTC ที่ถือครองเหรียญมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกนะได้ซื้อสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะซึ่งก่อนหน้านี้นะผมก็เคยนำเสนอประเด็นข่าวแล้วนะครับที่เจ้าเข้ามาคว้านซื้อตอนราคาที่มันอยู่ประมาณ 5,700 นะให้ 57,000 นะโดยประมาณนะครับ โดยซื้อนะครับมากกว่า 200 BTC นะครับ200 BTC ที่ราคาที่เท่าไหร่ครับที่ราคาเฉลี่ยก็ 62,000 นะครับก่อนจะเทขายเอาละเขาซื้อที่ 62,000 นะครับแล้วเขาไปเทขายที่ระดับราคา 67,500 กำไรเน็ตๆเลยนะฮะ 5,500 ดอลลาร์นะครับต่อ 1 เหรียญนะครับก็คูณกลมๆเข้าไปเนาะ30นะครับ ก็เยอะอยู่เนาะ3 4 5 แสนนะครับ ก่อนจะร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับหมายความว่าไง <laughs> เขาก็ซื้อมาแล้วก็เทขายทำกำไรไงเจ้าก็ทุบไงฮะขึ้นไปก็ฉันทำกำไรนะเมาตกใจก็ไหลต่อไหลต่อนะครับ ตามที่นักวิเคราะห์นะครับของ CryptoQuant นะครับได้ระบุใน Twitter นะครับโดยอ้างอิงในส่วนของที่เป็น Venture Vendor นะว่าในส่วนของวาฬ Bitcoin นะนิรนามได้เริ่มกลับมาสะสมเจ้าตัว BTC อีกครั้งหนึ่ง เทซื้อนะครับซื้อตอนต่ำไปขายตอนสูงนะครับแล้วก็ทำให้ราคามันไหลลงมาพอไหลลงมาราคาที่ตัวเองอยากซื้อแล้วนะครับก็เข้าไปเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับมองภาพง่ายๆเลยนะเจ้าเขาเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ทุบขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาฉันก็เก็บนะครับทำกำไรเป็นรอบๆกันไปนะครับ วาฬครับมีการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของราคาของสกุลเงินดิจิตอลอย่างมากนะ ตัวอย่างล่าสุดครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาวาฬนะครับพวกเขาได้เทขายนะพวกเขาได้เทขายนะครับอยู่ที่ 1,500 BTC นะที่ราคา 67,500 บาทนะครับและหวนกลับมาซื้อในวันต่อมาครับ 1,123 BTC ในวันที่ 12 พฤศจิกายนครับที่ราคาเฉลี่ยนะราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ 64,000 ดอลลาร์นะครับซื้อขายซื้อขายวาฬเขาเริ่มเล่นแล้วนะครับก่อนที่พวกเขาครับจะเข้ามาซื้อเพิ่มเติมนะซื้อเพิ่มเติม207 BTC ครับที่ราคา 62,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยกว่า 1,200 กว่า 12.8 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยตอนนี้ครับวาฬนะ ดังกล่าวถือนะมีการถือครองในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin อยู่นะครับอยู่ประมาณ 100,000 นะ 8,522 BTC นะครับหรือประมาณนะครับ 4.7 พันล้านดอลลาร์นะครับคูณเป็นเงินไทยไปแล้วกันนะครับว่ามันเป็นกี่หมื่นกี่แสนล้านกันนะครับท่านก็ลองไปคูณกันเองเนาะนะครับ 4.7 ล้านดอลลาร์พันล้านดอลลาร์นะครับคูณกลมๆ30เข้าไปนะก็เป็นหลักหมื่นนะหลักหมื่นหลักหมื่นล้านบาทนะครับสำหรับวาฬเจ้านี้นะ วาฬเจ้าที่ถือครอง Bitcoin เป็นอันดับ3ของโลกซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครนะครับเป็นนิรนามเพราะก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นใครนะครับอย่างไรก็ตามครับในขณะที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงลงมาต่ำกว่า 60,000 ดอลลาร์ครับในเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ผู้ถือครองขนาดใหญ่เนี่ยหรือวาฬเนี่ยหรือเจ้าเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็ซื้อไว้ที่ 62,000 นะครับไม่แน่นะ ราคานี้อาจจะเป็นราคาที่เจ้าเขาเขย่านะครับและมันก็อาจจะเป็นไปตามนะเป็นไปตามกฎนะครับเป็นไปตามกฎแนวทางนะครับที่ผมก็มีโอกาสไปทางดูคลิปของลุงโฉลกเนาะนะครับ ที่ให้สัมภาษณ์กับทาง ช่องของคุณอิกนะครับ ก็บอกว่าราคาเนี่ยมันก็น่าจะไหลลงมาสักประมาณ 50,000 50,000 50,000 53,000 นะ 53,000 ถ้าดูตามกราฟนะครับที่เป็นลักษณะของตัว Elliott Wave แล้วก็จับในส่วนของที่เป็น ฟิโบเข้าไปนะครับราคามันอยู่ประมาณนั้นนะเขาว่าอย่างนี้นะ ซึ่งจะจริงหรือเปล่าจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า เขาก็ดูตามกราฟนะครับเขาก็วิเคราะห์ตามกราฟตามตัวเลขนะผมก็ดูจากตรงนั้นแล้วก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นในมิตินะก็เราก็ไม่รู้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ซึ่งราคาตอนนี้ก็ทำใน Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ2ล้านบาทนะกลมๆนะครับมันจะไหลลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้าราคามันไหลลงไปที่ 53,000 ดอลลาร์นะครับตัวเลข ของเงินบาทไทยก็ลองคูณ30กลมๆเข้าไปนะก็ประมาณล้าน6ล้าน7โดยประมาณนะมันก็จะวิ่งลงไปที่ตรงนั้นนะครับถือเป็นการย่อนะครับจบรอบนะจบรอบเพื่อที่จะอัพขึ้นตัว เวฟใหม่นะครับขึ้นตัวเวฟใหม่ ถ้าใครมองว่ามันไปในทิศทางนั้นนะก็อาจจะต้องเฝ้ารอเวลานะครับส่วนใครไม่เชื่อนะครับ จะเชื่ออีกมุมหนึ่งนะครับจะมองอีกมุมหนึ่งมองอีกมุมของฝั่งฝ่ายเชียร์นะครับฝั่งกองเชียร์นะครับส่วนของคุณแพลน B บอกว่าเดือนนี้ฮะ มันจะวิ่งไปที่ 95,000 นะครับเพราะอันนี้ถ้าวิ่งไปที่ 95,000 ก็น่าอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ท่านควรจะเข้าไปเก็บไว้นะครับควรจะเข้าไปเก็บไว้นะครับเพราะตอนนี้ราคาอยู่สักประมาณนี้แหละ 60,000 กลมๆนะครับมีแก็ปอยู่ประมาณ 35,000 กับระยะเวลานี่แหละประมาณ 13-14 วันท่านทำกำไรได้เลยนะอันนี้ก็แล้วแต่นะท่านจะชอบฝ่ายเชียร์ หรือชอบฝ่ายฉุดนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับท่านจะลงทุนเป็นเงินของท่าน พินิจ พิจารณาดีๆวิเคราะห์ดีๆนะครับอย่าเข้ามาในตลาด ด้วยความโลภหรือลงทุนด้วยอะไรด้วยความโลภนะครับแต่ลงทุนด้วยข้อมูลนะฮะแล้วก็ลงทุนด้วยความรู้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเรื่องของการลงทุนครับทำกำไรในเรื่องของการลงทุนนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ